ฮัลโหล สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายทีวี ใครดูแล้วหน้าไม่หมอง หน้าไม่ช้ำ สมองจะแล่นปรี๊ดเลยนะครับ โอ้โห มันก็เกินไป ก็วันนี้ก็จะมา สอนวิธีการใช้แอปอัดคลิปหน้าจออันนี้ครับ อันนี้ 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 อันเนี้ยสีแดงๆเนี่ย อันสีแดงๆเนี่ย คุณเห็นไหมครับ ก็คือ อุ้ยกระตุก ผมก็จะไอ้นี่ครับ ก็จะมาสอนวิธีการใช้แล้วก็สอนวิธีการโหลดให้ครบถึงจะใช้ได้ครับ ก่อนอื่นก็ เอื้อค้าง เข้า Play Store ครับ Play Store เข้าไปเลยแฟบ รอก่อนมันนาน เครื่องกากากากยิ่งกว่ากากอะไรอีก โอเคครับ แล้วก็พิมพ์ไปเลย พิมพ์ไปว่า อัดคลิปหน้าจอ อัดคลิปหน้าจอ เนี่ยครับ เนี่ยคุณเห็นไหม นี่ครับ ตรงนี้เลย คุณก็กดลงไปเลย กดไปแล้วก็กดติดตั้งเลย ของใครที่เป็น ซัมซุง เอ้ย ใครจะเป็นแบบ รุ่นซัมซุงปะ ไม่รู้อะแต่ ต้องโหลดอันนี้นะครับ ถ้าเป็นซัมซุงแต่ถ้าเป็นเครื่องแบบไม่ใช่ซัมซุงเป็นเครื่องธรรมดา ก็ต้องโหลดอันนี้ครับ กดโหลดไปเลย พอกดโหลดเสร็จใช่ไหมครับ วิธีการทำให้ อย่าเพิ่งไปเข้ามานะครับ ก็คือกดโหลดเสร็จแล้วคุณก็ต้อง พิมพ์คำว่า กดพิมพ์ เดี๋ยวนะครับ กดตามผมเลย นี่ L L L และอะไรต่อ โอเค L U E L U E L U E แป๊บครับ ก็นี่ครับ ก็ตามชื่อนี้เลย นี่ชื่อนี้ กดพิมพ์เลยครับ ผมจะรอครับ ก็จะมีเสียงลมเข้ามาประมาณติดๆไม่ติดหรอกเยอะเลยแหละโอเคครับก็กด V ครับ V นี่ครับ แล้วก็เขียน7 7 7 7 7.0 เฮ้ย 0.7 ครับ 0.7 นี่ครับ ก็จะเป็นเอ้ย 7.0 ถูกแล้ว ก็จะเป็นอย่างนี้ครับคุณกดติ๊กถูกไปเลยครับเอ้ยกดตกลงครับ ที่จะติดตั้งกดติดตั้งไปเลย พอกดติดตั้งเสร็จแล้วคุณก็ออกมา และคุณก็เข้า อันนี้ครับ ที่เป็นตัวนี้ เห็นไหมครับ นี่ครับ คุณก็กดเข้าไปครับพอกดผมกดเข้าไม่ได้ครับผมกดเข้าแล้วคลิปมันจะถูกตัดเลยนะครับ ก็กดเข้าไปไหมครับแล้วก็มันจะมีให้กดต่อไปก็ต่อไปแล้วจะมีกดคำว่าติดตั้งอะไรสักอย่างนะครับคุณก็กดเข้าไปพอแล้วคุณก็ติดตั้งเลยครับพอติดตั้งเสร็จมันก็จะเล่นได้ตามธรรมชาติเลยนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลากันไปแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบาย